เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมนะตอนนี้ทุกคนก็อยู่ช่อง New Normal นะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับเกม FC Online เกมฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยเพราะว่า มีอยู่เกมเดียวนะครับผมนะก็มากับอ่าสโลแกนอันขึ้นชื่อลือชาที่อ่าพวกเราคิดค้นขึ้นนะครับ นี่เป็นไง ต้องทวงเครดิตด้วย คือวันนี้เนี่ยจะมารีวิวนักเตะนะครับผมซึ่งคอนเทนต์นี้ไม่ได้ทำมานานมากๆแล้วนะ ก็ขออนุญาตกลับมาทำซะหน่อยแล้วกันนะ ปี สองพันยี่สิบห้า เหมือนจะไม่ได้ทำเลยมั้งครับ ก็เอาซะหน่อยแล้วกันนะครับ นั่นก็คือ สามประสานในตำนานนะผมเซบรุมดึมเบียนะครับผมแล้วก็เป็นเจอร์วินโยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงวิกเตอร์อีบาใครวะเนี่ย ทำไม ทำไมหน้าตาเขาแบบ หน้าตาไม่เหมือนมนุษย์มนาเท่าไหร่มัน อาจจะเป็นด้วยเรื่องลิขสิทธิ์ละมั้งอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ แต่ว่า <laughs> หน้าตาคือแบบมึง ไม่ใช่อีบาโบที่กูรู้จักเลยเออแต่เออหน้าอาจจะการ์ตูนไปหน่อยเว้ยแต่ว่า อ่าเนื้อหาสาระสำคัญของสามคนนี้ที่อยากจะมานำเสนอเนี่ยหลักๆแล้วมันได้แรงบันดาลใจมาจากอ่าเรื่องจากสามประสาน นะครับ ชุดนี้เป็นสามประสานที่โกงมากๆนะครับกับเกม อ่าในอีกจักรวาลหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือตั้งแต่สมัยฟีฟ่าสิบห้า ฟีฟ่าสิบหก ฟีฟ่าสิบเจ็ด ฟีฟ่าสิบแปดนะครับผมก็คือตึงสุดๆแล้วนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบ ด้วยซ้ำนะครับอุ๊ย
เฮือตึงสัตว์
ขอบคุณครั
เสี่ยสิบปอนด์
บเมื่อก่อนสามประสานชุดนี้เนี่ยคือเรียกได้ว่าตัวตึงนะครับผมคือมันโกงเลยนะณตอนนั้นคือจุดแข็งของไอ้สามประสานชุดนี้มันทั้งเร็วแข็งแกร่งและคมนะครับผมซึ่งมันเลยเป็นตัวยอดนิยมละกันหรือว่ายอดฮิตทั้งราคาก็ถูกนะครับและก็เก่งมากๆหรือบางทีหลายๆคนเนี่ยนิยามเขาว่าตัว โอ พี หรือว่าตัวขี้โกงได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน FC Online เนี่ยมันจะเก่งมันจะโกงแท้แน่แค่ไหนนะกันนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเข้าใจคอนเซปต์หรือสโลแกนของพวกมันไว้เร็วแข็งคม แค่นี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล่นจริงแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วกันครับพลังมัน มันดูน่าเล่นนะแต่ว่า ถ้าดูกันดีๆแล้วมันก็ไม่ได้น่าเล่นขนาดนั้นเออในส่วนของค่าพลังอะครับก็ไม่ได้อยากให้ดูอ่ารายละเอียดมากขนาดนั้นนะครับก็ให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันคืออย่างที่บอกเลยครับด้วยความที่จุดเด่นของสามประสานชุดนี้มันเร็วแข็งคมนะครับผมดังนั้นจุดเด่นของพวกเขาเนี่ยมันก็คือความเร็วสปีดต้นค่าพลังในการจบสกอร์นะครับผมรวมไปถึงความคล่องตัวนะครับผมควบคุมบอลสมดุลรวมไปถึงความแข็งแกร่งนั่นแหละที่มันเป็นจุดเด่นนะครับทั้งสามคนเลยแต่เพียงแค่ว่าถ้าเรามาว่าด้วยรายละเอียดเนี่ยเซบุงดุมเบียเนี่ยเขาจะเป็นสไตรเกอร์นะหรือว่าเป็นกองหน้าธรรมชาติจ๋าๆนะครับส่วนวิกเตอร์อีบาโบกับเจอร์วินโยอันนี้ก็จะเป็นริมเส้นธรรมชาติเหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเล่นสามประสานชุดนี้ก็อาจจะเอาไปประยุกต์นะครับหรือว่าอาจจะเอาไป adapt กับแผนการเล่นของคุณที่เหมาะสมก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเหมือนกันนะครับก็ มีแค่วิกเตอร์อีบาโบแล้วกันที่พอที่จะเอามาเล่นเป็นหน้าเป้าได้นะครับในกรณีนี้ที่ผมจะมานำเสนอเนี่ยผมนำเสนอในแผนอ่าเป็น เอส ที แอล ดับเบิลยู และ อาร์ ดับเบิลยู นะมันก็จะเล่นเป็นสามประสานได้แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นแผนหน้าคู่เป็นพวกแผน สี่ สี่ สอง อะไรแบบนี้จะแนะนำว่าให้เอาเป็นเซบุงดุมเบียเนี่ยคู่กับวิกเตอร์อีบาโบนะครับ เป็นสองกองหน้ายืนคู่กันแบบนี้เลยเนาะแล้วก็เอาเจวินโยเนี่ยเป็นริมเส้นนะครับผมแล้วก็หาริมเส้นธรรมชาติอีกคนหนึ่งอะมาเล่นคู่กันก็ได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนโค้ดนะครับผมที่นิยมให้ใส่หรือว่าแนะนำให้ใส่เนี่ยแน่นอนครับว่าควรจะมี first touch นะสำหรับดุมเบียเนี่ย first touch กับพัฒนาการหาพื้นที่แทรกซึมเนี่ยสำคัญมากๆนะเอาไว้หาช่องแล้วก็หาพื้นที่นั่นแหละเอาไว้รอจบสกอร์นะครับส่วนอ่าวิกเตอร์อิบาโบกับเจอวินโยอันนี้ก็แล้วแต่ตามความชอบแล้วกันก็ first touch หาช่องก็ได้นะครับผมให้มันอ่าเล่นกับลายกับดักกองหลังล้ำหน้าให้เก่งๆหน่อยก็ดีนะครับหรืออาจจะเอา first touch กับกระทิงมาก็เอามาอ่าช่วยทั้งเกมรับและเกมรุกนั่นแหละเพราะว่าอ่านักเตะแต่ละคนเนี่ยมันค่อนข้างเร็วแข็งคมจริงๆแหละตามสโลแกนที่ได้ตั้งไว้ให้นะครับมันก็เลยจะช่วยนะครับผมมันมันทำให้ใช้งานได้ดีแล้วกันทั้งเกมรุกและเกมรับนั่นเองเนาะก็มาหมดแล้วน่าจะประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมรู้ mechanic ของสามตัวนี้แล้วว่าต้องเอาบอลเข้ากรอบเขตโทษถึงจะอันตรายนะ ถ้าบอลอยู่หน้ากรอบก็เล่นไม่ได้เหมือนกัน ถ้าอย่างนี้ก็กับเกมนี้คงไม่โกงหรอกมั้งเพราะเกมนี้ยิงไกลโง่ๆเข้าสิถึงจะโกงถูกไหมแต่ว่าไอ้พวกนี้มันต้องเอาบอลเข้ากรอบเขตโทษอะถึงจะอันตรายแล้วก็คุกคามได้นะดังนั้นเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นนะครับอุ๊ย อะไรอะ ยิงชนเสาเหรอ อ่าแต่ได้ฟาวอยู่ครับใช้ได้ ดุมเบียลากมา โอ้โห ก็รวบตึงเกิน เขาชี้มาก็ต้องยิงตามที่เขาบอกครับผมปาเลงก้าหนึ่งตึงไป โอเค เอ่อเปเล่ดีซีโดดเด่นพอไหมเด่นเนี่ยสิบเก้าล้านล้านรวยนะ เราจะทุ่มซื้อเปเล่ดีซีบวกแปดเลยเหรอ ตึงเกิน ถ้าจะเล่นเคนต้อง full team แล้วเนี่ยผมก็เจอเคนดีซีบวกแปดอยู่นะดูดิ สู้ไม่ได้เลยครับ หรือไปทำบาเยิร์นดีนิวเก็บลูซิโอไว้ ยังไงก็ตามผมยังยืนยันคำเดิมว่าถ้าเรามั่นใจว่าเราเล่นเปิดโหม่งสไตล์อะถึงแม้บาเยิร์นมันจะเล่นแบบ ตามช่องสไตล์ได้นะแต่ว่า แนะนำว่าเปิดโหม่งดีกว่าครับผมเซบุนดุมเบียวะ ดุมเบียโคตรคมเลยนะ คมครับแต่ว่าต้องในกรอบเขตโทษครับยิงนอกกรอบไม่ได้นะ ยิงนอกกรอบไม่ได้ ได้เรื่องดุมเบีย ผ่านเท้าปั่นไม่ได้ลองใช้เครื่องปั่นดีไหมครับเผื่อดี โหเครื่องปั่น ไม่น่าดีแล้วกันนะเออ บางทีเราก็ไม่รู้จะตอบไงเหมือนกัน <laughs> มันท้อๆไม่รู้ แสงสว่างปลายอุโมงค์ครับ นะผมอยู่ที่ต้นอุโมงค์ มันก็เลยท้อๆนิดนึงอีบาโบ <laughs> วันๆกูต้องเจออะไรก็ไม่รู้โชว์ความพิ้วไปหนึ่งที แต่มันคล่องมากเลยนะเนี่ยอีบาโบเนี่ยแต่หน้ามัน หน้ามันแบบ <laughs> หน้ามันไม่ใช่อีบาโบหน้ามันใครก็ไม่รู้อะ เออ เหมือนกีละเหมือนกีกากัมโป้อะไรเงี้ย เออแบบตัวอะไรไม่รู้อะกูพูดไม่ถูกอะมึงหน้ามันเหมือนไม่ใช่มนุษย์อะ โอ้โหเรียบร้อยเออ ปาดเข้าโก เลวาน ดุมเบีย ปาเรเดส มาผมต้องเล่นแบบ aggressive ขึ้น ปึ๊บ ประเด็นคือลำพังลำพังประกองเอาบอลเข้ากรอบเขตโทษก็เหนื่อยแล้วนะ ปั้นโค้งๆเอ้ยมุมนี้ได้แฮะดุมเบีย ถ้าหน้ากรอบนี่คือบอยันอยู่แล้วนะ เนี่ยบริเวณหน้ากรอบแบบประมาณเนี้ย ได้เรื่องอยู่ถ้าได้ปั่นนะ ไอเกมภาคหลักอะ power shot อะคุมทิศทางไม่ได้นะเว้ยต้องคุมแบบแมนนวลนะพูดง่ายๆคือถ้าเกิดคุณหักทิศทางผิดแม้แต่นิดนึงอะบอลจะเบี้ยวและสายไปเลยแต่เกมเนี้ยแม่งล็อกเป้าไม่พอล็อกเป้าแล้วก็ยังจะ ยิงได้ เพี้ยนเพี้ยนอีกโกบั่นไม่ได้อะไรเงี้ยเออผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน เกมมันทำมาแบบนั้นน่ะนะ ยิงไกลสำหรับผมมันง่ายกว่ายิงในกรอบอีกผมก็เลยจะเชื่อเหมือนกันว่าเกมนี้ทำมาแบบนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าแนวทางของเพลงของเขาเนี่ยมันเพลงดิสนีย์นี่เนาะ ใช่ไหมล่ะ
อืม
<coughs> อีบาโบ วิกเตอร์อีบาโบ เซลุมดุมเบีย เจวินโย ดุมเบีย ดุมเบีย ซ้ำนี่ไงล่ะตัวขี้โกงยืนเม่อเม่อนี่คือเสร็จแน่ๆครับเซรุมดุมเบียนะ ยืนเม่อเม่อไม่ได้เลยครับ บอกเลยครับถ้าเอาบอลเข้ากรอบเขตโทษได้เมื่อไหร่คืออันตรายเมื่อนั้นนะ ติดตามเป็นร้อยแล้วครับขอบคุณครับ ถึงว่ายอดซับมันขึ้นมารัวๆนะ <laughs> มาคุณยอส อุ้ยแทงไม่ทันวะ เจอโรเบโตคาร์ลอสรู้จักอะ เจอวินโย ปัน นอกกรอบเขตโทษดุมเบียเริ่มพัฒนาขึ้นมาครับ เซบรุมดุมเบีย คมเลย ดุมเบียนี่คือ ได้เรื่องนะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยครับ ฮุมเมล อีบาโบ โหความเร็วของแท้ว่ะ ปั่นคมๆดุมเบียอีกแล้ว อีบาโบประสานงานกับดุมเบียครับ ความเร็วอีบาโบแม่งของแท้ว่ะ ไวมาก กระชากคือหลุดเลยครับแล้วก็ส่งให้กับดุมเบียนะ รอยิงในบริเวณในกรอบเขตโทษก็จะชัวร์ดี เมื่อกี้ผมลองเติม เอ็ม ซี มันใช้ Shopee Pay Later ได้ด้วยเว้ย มันมันคืออะไรอ่ะคุณโอม Shopee Pay Later จ่ายย้อนหลังเหรอ ยิงโอ้โห เสียดายว่ะ มุมเมื่อกี้ต้องทำได้ดีกว่านี้นะ ไมคอนกองหลังคู่กูเหลืองไปแล้ว เจวินโยครับ เปิดมาดุมเบียโฮ นิดเดียว เจวินโย super save แล้ว เจวินโยสุดเส้นเปิดแล้วมันดีวะ แม่งไว วางไว้ม้วน เล่นชิ่ง เจวินโย แท็บอุ้ยโอ้โหโอเค ปะโอ้โห เสียดายทำไมมันจบไม่ได้วะเพื่อน เซรุมดุมเบีย low shot คมๆอิบวาโบซ้ำอุ้ยติดเสาครับโอ้โห มันแค่เกือบนะแต่ยังทำได้ไม่ดีพอครับแต่ก็นวดได้รัวๆอยู่ เจวินโย ดุมเบียโอเค เจวินโยแล้วก็ดุมเบียประสานงานนะครับช็อตนี้ play นี้คือเล่นเยอะมากนะ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นประตูได้ แต่ว่าพอมันยิ่งเลเวลเยอะแล้วมั้งหรือว่ายิ่งเล่นไปเรื่อยๆก็เริ่มอันตรายขึ้นนะครับ <laughs> ทั้งอิบาโบนะครับแล้วก็ดุมเบียรวมไปถึงเจวินโยด้วย หลักๆแล้วอิบาโบกับเจวินโยก็จะเป็นตัวที่ สุดเส้น ส่งนะครับผมและให้ดุมเบียเป็นตัว tap in รอจบได้เรื่อง หน้าทิ่มไปดิ ไม่ไหวครับคาวาคาวอาร์ทีบวกแปดนี่คือพระเจ้าจัดแข็งแกร่งมาก มาคุณยอส ถึงวะ ไม่ถึง
เจ็ดเรือยอชต์ห้า
อืม
จอดเรือเยส
อืม โอ้ย แข็งแกร่งมากเบลลิงแฮม ยี่สิบสามยูบวกห้า เจวินโยตามไม่ทันแล้วนะอ๋ออันนี้จ่ายไม่ตรงครับ โอเคแต่จิ้มโดนบอล แทง เซบรุมดุมเบีย คมคมไป มาคิตริยาน ถือว่าเป็นช็อตสวนกลับของดุมเบียแล้วกันวิ่งมาสู่เส้นแล้วก็ส่งให้ มาคีตริยานยิงนะ เอ่อ บราซิลอ๋อหมายถึงว่า ฟูเปเล่เหรอ ฟูเปเล่บราซิลผมว่าก็คงเล่นสนุกดีนะแต่ว่ามันก็คงจะไม่ได้ต่างกับบา บาซ่าที่เราเคยทำมาสิ แต่ก็ได้อยู่ถ้าเราเล่นจริงๆอะเล่นแบบพิ้วๆนะ เล่นแบบ แพรวๆสไตล์ซบะอาราบิก มาคุณย้อตักมา เจอวินโย เอาบอลดูดลงแรงดูครับเปิด โอเค อีบาโบ โอเค ลูกตึงๆของเจวินโยครับผม ตบเข้าในให้วิกเตอร์ อีบาโบ จบสกอร์คมๆไป แซมโบซื้อมา หนึ่งร้อยหกสิบ บี ขายได้ สี่หนึ่งสี่ <laughs> ราคาขึ้นกระจายอยู่ครับสปอตต้า เพราะว่ามันเป็นตัวเก่งตัวโกงนะที่ ใครๆก็ต้องเอามาเล่นนะครับ <laughs> เขาอยู่ยูเว่อยู่บาซ่าสอง full team เนี้ยนิยมเล่นอยู่แล้ว มันเป็นสองตัวที่เก่งมาก ใช่ไหมเคยอยู่บาซ่าด้วยว่าถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าไม่ใช่ก็จำผิดนั่นแหละ <laughs> ไม่มั่นใจวะ วิกเตอร์อีบาโบไว้ คมคมอีบาโบครับ รอบนี้ติด ulti วะความเร็วของเขา รอบนี้ติด ulti เฉยวิกเตอร์อีบาโบ ปาติโซมันไม่เหนียวจริงๆอะตรงเป็นตุงเลยอะ พี่โดไม่ได้ยิงดีขนาดนั้นอะแต่ก็ยังเซฟไม่ได้นะ อีบาโบ ดุมเบีย คมคมโอเค ดุมเบียครับ แดนหลังแดนโกมันเข้าง่ายไปนิดนึง ดังนั้นกองหน้าหรือว่าตัวรุกต้อง แบกหน่อยนะ เบียดไม่เข้าอุบาทมาก <laughs> ถึงขั้นนั้นเลยเหรอวะ อีบาโบไป อีบาโบแวนอุ้ยอุ้ยโอ้โหเหินเลยวะไม่ไหว บางเกิน แต่ยังเรียกฟาวได้อยู่ เออในนี้มีใครฟรีคิกได้บ้างเนี่ยดุมเบีย ไม่มีใครยิงฟรีคิกได้เลยมั้งเนี่ยดูทรง ลองดุมเบียก่อนละกัน โอ้ ทิศทางตรงแนวอย่างนี้ยิงฟรีคิกไม่เป็นกันแน่ๆตามค่าพลัง <laughs> ดุมเบีย โอเคเข้ากรอบเขตโทษก็อันตรายใช้ได้นะ ดุมเบีย ปั่นซ้ายปั่นขวา ปึ๊บ โคนี่ คมคมนี่แน่ดุมเบีย แฮตทริกแล้วมั้งเนี่ย first touch ทีเดียวแล้วยิง low shot ได้เรื่อง มุมนี้เป็นมุมที่แบบ ตามตำรานะแล้ว low drive โอเคครับสำหรับอิบาโบแล้วก็เซบรึมดุมเบียนะลงไปถึงอ่าเจ้าเจอวินโยด้วยนะครับหลักๆแล้วผมว่าเป็นนักเตะที่เล่นได้เลยนะเล่นได้สนุกเลยนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงในแง่ของการใช้งานจริงๆอ่ะความ Impact หรือว่าความโกงที่เราคาดหวังเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับด้วยความที่ไอ้นักเตะพวกนี้มันมีความเร็วกับความคล่องตัวที่ใช้ได้ลูกดื้อลูกชนก็มีให้เห็นบ่อยๆครั้งนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เด็ดขาดนะครับแล้วก็สองเลยคือมันเป็นนักเตะที่ ยิงคมนะ ถ้าพูดถึงเซรุนดุมเบีย แต่ว่าพอมาอยู่ในอ่าส่วนของวิกเตอร์อีบาโบหรือว่ามาอยู่ในส่วนของเจวินโยอย่างเงี้ย จังหวะที่มันหลุดเดี่ยวในบริเวณหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็ตามเงี้ย มันก็มีอ่าหลาย ๆ ครั้งนะที่มันยิงทิ้งยิงขว้างใช้ได้เลยเหมือนกันครับ ไม่ได้คมขนาดนั้นว่ากันตามตรง แต่ถ้าเกิดพูดถึงอ่าโดยรวมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ถ้าให้สรุปสั้น ๆ เนี่ย มันคาดหวังได้ในส่วนของความเร็ว ความคล่องตัวและความแข็งแกร่งถูกต้องครับ แต่ไม่ได้คมนะ ผมมองว่ามันยิงคมใช้ได้จริง แต่ถ้าเทียบกับนักเตะ meta เลยอะหรือว่าถ้าเทียบกับนักเตะที่มันเก่งในระดับหนึ่งอะมันยังเป็นรองค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเงื่อนไขจำกัดของมันมันค่อนข้างมีเยอะใช้ได้นะครับ ทั้งยิงไกลในบริเวณนอกกรอบก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ในมุมที่ปกติมันทำได้มันยิงได้อะไอ้นักเตะพวกนี้ก็ไม่ได้ยิงได้ดีขนาดนั้นอะในมุมที่ควรจะเน้นในการทำประตูอะอย่างเช่น low drive แบบยิงเลียดๆอย่างเงี้ย หรือว่าในมุมที่มันน่าจะปั่นโค้งในมุมแคบได้นะครับผมมันทำได้บ้างไม่ได้บ้าง มันยังไม่ได้แบบชัวร์ขนาดนั้น ก็อาจจะไม่ได้โกงแล้วกัน มันไม่ได้โกงถ้าเทียบกับอ่าภาคอื่นๆที่มันเคยโกงอะนะ อันนี้ก็มาเป็นคอนเทนต์แบบสนุกๆนะครับ ให้ดูเป็นแนวทางนะ แล้วก็รื้อฟื้นหน่อยรื้อฟื้นความทรงจำในวัยเยาว์เพราะคิดว่าเพื่อนๆน่าจะทันกันนะครับ ในช่วงสมัยฟีฟ่าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงฟีฟ่าสองพันยี่สิบอะนะ มันก็หลายปีแล้วนะ เกือบจะสิบปีเห็นเป็นจะได้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้